สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้แม่พิมพ์ก็จะพามาอัน เบิ่ง ดอกวาสนาของแม่พิมพ์เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิว่าแม่พิมพ์ขี่ตัวเนาะ พาลูกพาเต่ามาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิว่าแม่กับพ่อ เว้าเล่นนี่ อีหลีเด้อจ้ะนี่ หัวกระปลูกจ้ะออกดอก ซอกสิฮอดมือเลขออกสิได้จักช่อจังว่าแม่พิมพ์ซ่อมอยู่นี่ล่ะจังค่อยนับนำกันเนาะจ้ะ บ่ได้ปลูกใส่กระถางสำเร็จจ้ะนี่ ยายเราเอามาถิ่มแม่พิมพ์ก็เลยจับมาปลูก ได้โตนเพิ่นว่าซั่น เอาไป ฝังไว้อันหน้าบ้านทางทิศตะวันออกว่าซั่นหลังบ้านเนาะบ่แม่นหน้าบ้านหลังบ้าน หันหน้าทางทิศตะวันออกจ้ะ แม่พิมพ์ผูกรับขวัญให้แหละ โอ้กันสิมีโศกมีลาภเขาเฮือนซ่านอีหลีก็ให้ ปังๆเด้อจ้ะเด้อแม่วาสนาเอ้ย จ้ะ เด็ดโตนเพิ่นว่าซั่นแล้วมาฝังไว้ ยายเราลกเราแกงถิ่มโลดจังซี่นะก็เลยโอ้ย เพิ่นก็สิมีชีวิตคือเฮาเนี่ยล่ะเนาะแม่พิมพ์คิดว่าก็เลยฝังเพิ่นลงดินก็หดน้ำซุมื้อนั่นล่ะลูกน้องหดแน่เฒ่าแก่หดแน่ เบิ่งเด้อเพิ่นก็สิหิวคือกันน้ำในอย่าให้ขาดว่าซั่นดอกบ่ได้ลงกระถางดอกแต่ว่าอันดีๆยายเราคัดมาให้ก็ปลูกลงกระถางอยู่หน้าบ้านแต่ว่าบ่ทันได้ มีดอกจ้ะ อันนี้ อันนี้ว่าสิถิ่มว่าซั่นยายว่าถิ่มโลดว่าซั่นแม่พิมพ์เลยมาเสียบไปเป็นจังบุญ ออกดอกให้ชื่นชม ดีใจหลาย จ้ะเบิ่งนำกันเนาะขอให้มีโชคมีลาภสุขผู้ทุกคนเด้อเงินไหลเข้าเฮือนซ่านบ้านซองหลายๆผู้ใดชมรายการพ่ออุทิศแม่พิมพ์ก็ได้ ต้นวาสนากับบักฮุง อยู่นำกันจ้ะ เทิงเพิ่นก็ออก หน่วยย่อยอยู่ ตั้งแต่เพิ่นแม่นแม่วาสนาเฮาเนาะ ฝากอยู่นำกันว่าซั่น จังบุญออกดอกให้เบิ่งส้ม กล้วยก็เครือใหญ่ขนาดเลยจ้ะปีนี้ เฮ็ดหยังก็ขอให้กล้วยๆเด้อจ้ะเด้อ ให้สำเร็จให้กล้วยๆ แม่พิมพ์ก็ตั้งหม้อน้ำจิ้มน้ำซุปไว้แล้วก็เลย ออกไปจอบเบิ่งพ่ออุทิศก่อนนะเนี่ยจ้ะบรรยากาศอยู่ในเอ็นเฮียนก็ได้ ยามมื้อเช้ามาหกกับแปดโมงแม่พิมพ์ก็จะอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดน้ำจิ้มน้ำซุป ไปจอบเบิ่งพ่ออุทิศก่อนเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดหยังเนาะคือมิดแท้ คือว่าหนาวหนาวไปดังไฟอยู่ทางนอกว่าซั่น หนาวหลายบ้านเฮาจ้ะ ม่วงก็ออกดอกเต็ม พุ่นน่ะลูกเต้าเหล่าหลาน <laughs> เอ้าพากันเฮ็ดหยังลูกหึ หึเทว่าไปไส อันนี้น้ำโชคที่อยู่บ้านที่มื้อนี้ติ ถุงทองบ่ทันได้ถอดเสื้ออยู่ลูกหนาวแห้งติลูกหลานติโอ้ยถุงทองเอ้ยหึ หึถุงทองเอ้ยน้ำโชคเอ้ยแม่จะถือเลขบ่ลูกงวดหึให้ถือเลขหลายๆเด้อผู้ใดซื้อถุงทองก็ให้ถุงเงินถุงทองมาหลายๆน้ำโชคก็คือกัน น้ำโชคก็คือกันติลูกติเอา นางงามใหญ่หนึ่งคือดอนขุยลุยมาพี่มาหาแม่เร็วๆหลายเร็วมานี่ดูมาเร็วดูเร็ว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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนงามเว้ยเสียบ่ถอดจักเทื่อ <laughs> แม่แอมซักเสื้อให้อยู่แม่นบ่ลูกหืนี่ละเสื้อแม่แอมซื้อให้เนาะเพิ่นถือเลขว่างเพิ่นถือหลายๆมันซื้อเสื้อให้คุณๆ ซื้อให้ลูกสาวเพิ่นคือกัน โอ้ยดีใจหลาย นะแต่ผู้รวยหลายรวยหลายเอ้ยหลังอ่านมาสุดตัวเลยจ้ะท่านผู้ชมเอ้ย น้องน้ำโชคน้องถุงทองน้องคุณคูณคุณคูณนี่ล่ะเป็นลูกสาวแม่พิมพ์ กับพ่ออุทิศ เอา <laughs> โอ้ยทำอะไรจ้าพ่ออุทิศ
โอ้ยหนาวผิงไฟ
<laughs> เฮ็ดหยังเนาะพ่ออุทิศเอ้ย
โอ้ยว่าสิกี้ข้าวสู่แม่พิมพ์กินนี่ล่ะ
เว้
มันหนาว
ย ก็เลยว่ามันเจ้าไปไส
หนาวเนาะ
ก็เลยนำหาเจ้าอยู่ มันไปดังไฟว่าซั่นแอมว่า
น้ำหาอย่างไรว่ามันหนาวก็ดังไฟผิงตัวเนาะ
เอาเขาก็คิดฮอดเจ้าเนาะมันหนาวเนาะ ไม่ได้เฮ็ดของบ่จ้ามื้อนี้
เฮ็ดอยู่ทาอัน มาส่งอยู่ทาเขามาส่งอยู่
เด้อจ้าเด้อท่านผู้ชมเอ้ยพ่ออุทิศเพิ่น หนาวหลายเพิ่นมาดังไฟ
กี่ได้สองปั้นแล้วเด้อ
กี่ข้าวกี
มีปั้นที่สามแล้ว
<laughs> เป็นตาแซ่บแต่พ่ออุทิศ โอ้ยก็เป็นตาฮักตาแพงแท้เนาะมื้อนี้กี่ข้าวสู่เมียกินติ สู่ลูกน้องกินนำบ่จ้า
นี่แล้วสู้ลูกไปนี่แล้วหลายๆนี่แล้ว
ลูกก็หลายๆเทิงลูกน้องนำเนาะเอาคือ กี่ฝากอันลูกเต้าอยู่เมืองนอกบ่ล่ะพ่อเอ้ย
กีอยู่ได้กีเพียอยู่
<laughs> ถ้าใครอยู่บ่จ้า
โอ้ยถ้าไข่ใส่ไข่สามหน่วยผุนหมื่น
เอิ้นลูกเต้ามากินนำเด้อ อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพกรุงไทยมาเบิ่งเด้อพ่อเฮาเฮ็ดหยังนี่จ้า
วิถีชีวิตบ้านเฮา
เสื้อก็ใส่ตัวบางๆเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ค่อยหนาวส่ำเมื่อวานแม่นบ่พ่ออุทิศ
เออใคร ใครก็หมู่บ้านนี่อยู่หมู่บ้านจึงหนาวแห้ง
อืมเป็นตาแซ่บจากปั่นข้าวกี่พ่ออุทิศเฮา ปั่นข้าวกี่เห็นเลขบ่ล่ะพ่ออุทิศ
เห็นอยู่
เห็นตัวใดล่ะจ้ะ
มันแตกเป็นขึ้นเลขห้ากับเลขหกนี่แหละจึงมาเบิ่งอยู่
เอา <laughs> โอ้ยเว้าเป็นตามีโชคมีลาภแต่เนาะปั่นข้าวกี่เฮามื้อนี้แม่พิมพ์เบิ่งไกลๆนี่เด้อ
นี่เด้นี่นี่ก็จี้ทาเจ้าอยู่นี่ทาลูกอยู่นี่
โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะมาเด้อมากินปั่นข้าวกี่นำพ่อเฮาเด้อ
ทาไข่เรียบร้อยแล้ว บ่ได้จี้หลายสิบปีแล้ว
<laughs> ว่าแต่อยากเฮ็ดก็จ้าไม่เฮ็ดโลดจ้ะพ่ออุทิศก็ได้ทาไข่นำบ่จ้ะเด้ไข่พ่อเฮาเฮ็ดไว้
โอ้ทาไข่เด้เนี่ย ไข่สามหน่วย
โอ้ยแต่แซ่บเนาะแม่พิมพ์บ่ได้กินหลายโดนแล้วเด้อ
โอ้ยบ่ได้กินหลายปีแล้ว
บ่เคยพ้อจักเทื่อ มื้อนี้มีเวลาเพิ่นเลยมาดังไฟผิงมันหนาว
อ่าก็เจ้ามาส่งของอยู่
กีข้าวให้ ลูกให้เมียกินบาดนี้โอ้ยเป็นตาแพงแท้เนาะ
นี่เหลืองแล้วเหลืองแล้วนี่ก็สิทาไข่บาดนี่
เรื่องแล้วก็ทาไข่บ่จ้ะ
นี่ เหลืองแล้วก็สิทาไข่
อันบรรยากาศของพ่ออุทิศเด้อจ้ะพุ่นน่ะโอ้ยเอาธรรมชาติค่ะคักจ้ะบ่ได้ใส่เตาใส่หยังเลยจ้ะเฮ็ดคือจั่งพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดแต่อันดั้งเดิมโบราณเฮาเนาะจ้ะ
ธรรมศาสตร์อีหลีเด้ นี่ล่ะ
นี่นะ ง่ายๆจ้ะบ่ได้เฮ็ดยากหยังพ่ออุทิศบ่ให้พายากจักอย่างพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดจั่งใดก็จำมาจ้ะ
บ่ยากบ่ยากจักอย่าง
ลูกหลายๆแม่นบ่พ่ออุทิศสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะ
โอ้ยลูกอีเฮียนสิบสี่คนพุ่นพ่อแม่
นั่งล้อมวงกันเนาะพ่อเฮากับแม่เฮา
บ้านนี้เหลืองแล้วก็สิทาไข่
แต่มันขั้นตอนพ่ออุทิศ อันขั้นตอนแรกเฮ็ดจั่งใดเนาะ
ขั้นตอนแรกเขามันเหลีย
เขามันเลีย <laughs> ก็อย่าว่า
<laughs> เขามันเหลียกินเมื่อคืนนี่เอากะละเอียดเนาะเห็นไหนเนาะ
อะอย่าเว้าซื่อเลยแม่ล่ะ
ก็เลยไป ก็เลยไปเปิดเบิ่งว่ามันมีเขาก็เลยดังไฟ คันบ่มีก็สิบ่ดัง
นี่จ้ะพ่ออุทิศคนซื่อจ้ะเราสิเป็นคนซื่อซื่อ
ขั้นตอน เปิดเบิ่งมีเขาก็
นี่ล่ะแม่พิมพ์ก็เลยอันไปไสบ่ได้พ่ออุทิศเราเป็นคนซื่อหลายแม่พิมพ์ก็เลย
เปิดกล้องเขาพอแล้วมีเขาก็ดังไฟส่วนตัว
เลยแพงเราหลายจังซี่ล่ะ โอ้ยแต่แซ่บแท้เนาะ จำได้ว่าแต่เป็นเด็กน้อยอันแม่พิมพ์ก็กีจังซี่ล่ะ เฮ็ดพะโล้คือว่านี่ปั้นใหญ่เนาะอันย้านแต่เจ้าของบ่อิ่มอันรู้ลงใส่ไฟแม่พ่ออุทิศ <laughs> เทิงกีเทิงไห้เทิงเบะอันพ่อเพิ่นก็กีให้น้องเนาะน้องหลายๆคนอ้อม อันไฟอยู่อ้อมเตาไฟจังซี่ล่ะ เจ้าของอัน
บ่ได้ยากหรอกนี่ถ้าไข่แล้วแล้วก็สิมาขัง รอบหนึ่งก่อน
จ้ะของพ่ออุทิศเฮ็ดเนาะ
บ่ยากบ่ยากผู้ใดอยากมาเด้อนี่ใหม่ๆเลยนี่
บ่ยาก เอาเอิ้นลูกเต้ามากินแหน่พ่ออุทิศเอ้ย อยู่อังกฤษอันได้กินบ่น้ออยู่นอร์เวย์
เพิ่นฮู้จักซ้ำบ่ล่ะปั้นข้าวกี้
<laughs> จักบ่ล่ะเพิ่นเป็นตาแก่เพิ่นกินบ่เป็นดอกติแม่ว่าหั่น อยู่อันไต้หวันอยู่อันเกาหลีอยู่ฮ่องกงก็มีว่าซั่นแม่ อยู่ฝรั่งเศสเนาะพ่ออุทิศเนาะ อิสราเอลว่าซั่นมาเด้อมากินน้ำพ่อกับแม่เด้อล่ะเอ้ย ปั่นข้าวกี่ธรรมชาติทั้งหอมควันไฟนำ <laughs>
ว่ามันตัวอย่าง
แม่ว่าอันคือบ่ดังใส่เตาเนี่ยหรอปอตีแล้วติบ่มักธรรมชาติจ้ะพอติเราเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ด
บ่
คือเรานั่นล่ะ
คือว่าจังซั่น
<laughs> อันบ้านๆคือเรานั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราแต่แม่พิมพ์เป็นลาว แล้วเรานั่นล่ะบ้าน <laughs> โอ้ยแต่อร่อยแท้น้อ <laughs> ปั่นข้าวกี่สามปั่นมันบ่พระอุทิศ
นี่ได้สามปันแล้วได้กินแล้วได้ไป
สามปั่นหมายความว่า สาม ปั่นข้าวกี่กลมๆกับศูนย์
อีกอยู่คู่นี้
<laughs> แม่พิมพ์ก็เป็นสี่แม่นบ่ เอา เว้าให้อันฟังละเด้อนี่ <laughs> สาม ศูนย์ สี่ นานแม่นแล้ว กับอันนึงเนาะกับสองสี่เนาะพออุทิศเนาะ ยังสองปั่นแม่พิมพ์ก็เป็นสี่กับสองสี่ก็ได้เด้อจ้ะท่านผู้ชม โอ้คือหยำบุยๆเนาะกินน้ำเนี่ยจ้า แต่แซ่บแท้เนาะ นี่จากชีวิตเรียบง่ายเนาะพออุทิศเนาะ
เยี่ยมง่ายแล้วก็อิ่มพร้อม
มื้อนี้วันพฤหัสพออุทิศไปขายของบ้านใดจ้ะ
ไม่ไปอำเภอพิบูลรักษ์บ้านแดง พุ่นละ ทางอำเภอเพ็ญพุ่นละ
อืม ขายดีๆเด้อพออุทิศเฮามื้อนี้พอสิได้มีเงินไปแต่ต่อทุนเฮาแหน่ <laughs> โรคภัยไข้เจ็บมาหลาย
สิบ่ขายดีอยู่บ่
ดูแลสุขภาพเด้อจ้ะเด้อ สุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะพระอุทิศใจเบิ่งแล้ว
เอาแล้วแล้ว เอานี่ เอาฝากไปให้ลูกอยู่เมืองนอกแล้วนี่นะ
<laughs> กินน้ำพอเด้อ
ปั้นใหญ่ๆเหลืองเฮือนๆ
<laughs> อุ้ยน่ากินมากเลยจ้ะ อืมมาเด้อกินน้ำพอเด้อ
นะตีหัวค้อนแตกหมดเลยมันปั่นใหญ่พวด
โอ้ยอย่าตีหัวแม่พิมพ์เด้อย่าน <laughs> ปั่นก็กินน้ำโศกกันบ่พอดี
อืมนี่แหละผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าผู้บ่ มีเวลากะ อันกินน้ำโพที่ไหนพอที่ที่ฝากไปให้
อืมแซ่บจ้ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะปั่นข้าวกี่น้ำโศกของพ่อเฮาเนาะพ่ออุทิศเฮานี่
อันนี้อันนี้ขึ้นฮอดวันตะเก่าๆหลังๆตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
จ้ะ
สี่
พร้อม
สี่สิบปีขึ้นหลัง
ล้อมวงกันเนาะ พ่อแม่ปั่นข้าวกี่ให้
ปั้นนี่คือกรอบดีแท้
เนี่ยจ้ะวิถีชีวิตบ้านเฮา บ่ได้ปรุงแต่งหยังจ้ะพ่ออุทิศจะมักธรรมชาติหลายก็เฮ็ดจั่งใดก็บ่เฮ็ดคือเขาดอกเฮ็ดคือเรานี่ล่ะ แม่พิมพ์ก็มักจั่งซี้ล่ะจ้ะ
เห็นบ่คือหมูดอก
เรียบง่ายๆเรียบง่ายแต่ขอให้ สะอาดสะอ้านเนาะ อันนี้สะอาดบ่ล่ะพ่ออุทิศสุดยอดแม่นบ่
โอ้จักสะอาดบ่สะอาดเดี๋ยวจนสิใหม่คนเลย
<laughs> ทั้งหอมทั้งแซ่บ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะพ่ออุทิศเนาะ ก็ฝากในเด้อจ้าเด้อช่องหน่อยๆพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค
จ้า
หวดสิบเจ็ดธันวานี่โอ้นานแล้วแม่พิมพ์บอกไปแล้วสิบเจ็ดมกราเนาะพ่ออุทิศเนาะ
เนาะ สิบเจ็ดมกรา
สิบเจ็ดมกราหกสี่เฮานี่จ้ะ
ผู้ใดเบิ่งช่องนี้ก็ให้ถือเลข
จ้ะ ขอให้โชคหมานโชคดีมีไส้สุผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อสุขภาพแข็งแรงเนาะ
เอาเหลืองคัก
ดูแลตัวเองสุผู้ทุกคนเด้อลูกเต้าก็ได้ อยู่เมืองนอกเมืองนา ให้มีความสุขความเจริญสุผู้สุคนจ้า ลำลำรวยๆเนาะ สำหรับมื้อนี้ปั่นข้าวกี่พ่ออุทิศนำโชคเด้อจ้าเด้อขอให้มีความสุขความเจริญ เฮงเฮงปังปังๆรวยๆนำกันเด้อจ้าเด้อสามศูนย์สี่ของพ่ออุทิศตัวใดจ้า
จ้า ห้าหกหกห้า
จ้า
มากหลาย
จ้า
กับสิบแปดนั่นละสิเมียนเอาให้มันลังแอนรถ
จ้าของแม่พิมพ์กะศูนย์สี่เด้อแม่พิมพ์มากหลายกะสองสี่สองสามจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพ่ออุทิศเนาะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีครับ ปั่นข้าวกี่ใหญ่ครับ
ปั่นข้าวกี่นำโชคจ้า
จ้า